และนี่ คือภาพแผนที่ของวัดพระนอนจักรีและพระพลาที่ประทับในวันนั้น วัดพระนอนจักรีอันเป็นสถานที่ตั้งพระพลาที่ประทับเป็นพระอารามหลวงชั้นตรีชนิดวรวิหารเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปปางไสยาสน์ที่มีขนาดใหญ่องค์หนึ่งแต่ไม่ปรากฏแน่ชัดว่าสร้างขึ้นมาในสมัยใด ซึ่งในพระราชนิพนธ์เสด็จประพาสมณฑลอยุธยาพระองค์ทรงบรรยายถึงสภาพวัดและพระนอนองค์นี้ไว้ด้วยว่า
วัดนี้อยู่ห่างแม่น้ำสามสิบวา เป็นที่ลุ่มน้ำท่วมต้องทุบถนน และมีสะพานข้าม รอบวิหารพระนอนมีกำแพงแก้วเตี้ยๆชั้นหนึ่ง ตัวพระวิหารยาวหนึ่งเส้นเจ็ดวา กว้างสิบเอ็ดวา เสาข้างในเป็นแปดเหลี่ยม อาการที่พระพุทธไสยญาติบรรทม ไม่เหมือนอย่างกรุงเก่า หรือกรุงเทพ พระกรทอดออกไปมาก พระเขนยหนุนไม่สู้ชันนัก เป็นบรรทมราบแต่พระบาทซ้อนกันตรงเหมือนอย่างพระนอนทั้งปวง
ลักษณะของพระนอนนี้เป็นพระพุทธรูป เขาเรียกว่าเป็นปาง เทศนาปาฏิหาริย์ ซึ่งปางเทศนาปาฏิหาริย์นี้เป็นปางพิเศษ เป็นปางที่ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นทรงแสดง เทศนาโปรดอสุรินทราหู ซึ่งต่างจากปางปรินิพพานทั่วๆไป สิ่งหนึ่งที่มีความโดดเด่นและสวยงาม นอกจากก็คือความใหญ่โตนี้จะเป็นเอกลักษณ์โดดเด่นของหลวงพ่อพระนอนจักรีแล้ว พระพักตร์ของพระองค์นี้ก็เป็นพุทธลักษณะที่สำคัญ พูดภาษา คล้องจองเขาบอกว่าคิ้วต่อ คอป้องหน้านางคางหยิกนี่จะเป็นเอกลักษณ์ของสมัยพระพุทธรูปสมัยยุคนี้ซึ่งมีความสวยงามและงดงามที่สุดในในยุคหนึ่งของพระพุทธรูปที่สร้างกันในประเทศไทย
ความทรุดโทรมของวัดในเวลานั้นทำให้พระธรรมไตรโลกอ้นเจ้าอาวาสวัดสุทัศน์เทพวราราม ได้ถวายพระพรขอพระราชทานเงินค่านาของวัดพระนอนจักรีเพื่อนำมาปฏิสังขรณ์วัด ซึ่งนอกจากพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวจะพระราชทานเงินค่านาของวัดแล้ว พระองค์ยังได้พระราชทานเงินค่านาของเมืองสิงห์บุรีเพื่อให้เจ้าอาวาสได้นำไปใช้สำหรับการบูรณะวัดให้แล้วเสร็จ โดยทรงมอบหมายให้สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้ามหามาลากรมพระยาบำราบปรปักษ์ทรงเป็นที่ปรึกษาในการปฏิสังขรณ์วัดในครั้งนี้ ซึ่งในการปฏิสังขรณ์ได้แล้วเสร็จในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบแปด รวมเวลากว่าเจ็ดปี ภายในวัดพระนอนจักรี นอกจากพุทธลักษณะอันงดงามของพระพุทธรูปปางสายญาติแล้ว วัดแห่งนี้ยังเป็นที่ประดิษฐานพระแก้วและพระกาฬ ซึ่งสมเด็จพระพุทธเจ้าหลวงทรงถวายไว้ในภายหลัง ปัจจุบัน พระนอนจักรี ยังคงเป็นพระศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองชาวสิงห์บุรี ที่มีผู้คนจากทั่วสารทิศต่างเดินทางมานมัสการกันเป็นจำนวนมาก
หลังจากที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินออกจากเมืองสิงห์บุรีแล้ว ที่หมายต่อไปคือเมืองอ่างทอง และที่นี่คือที่หมายสุดท้ายของการเสด็จประพาสมณฑลอยุธยา ก่อนที่พระองค์จะเสด็จพระราชดำเนินกลับพระนคร
อ่างทองเป็นเมืองเก่าที่มีคนอาศัยอยู่มานานหลายร้อยปี บริเวณนี้เป็นที่ราบลุ่มลักษณะคล้ายอ่างไม่มีภูเขามีแม่น้ำสายสำคัญไหลผ่านสองสายคือแม่น้ำเจ้าพระยาและแม่น้ำน้อย หล่อเลี้ยงชีวิตผู้คนสองฝั่งลำน้ำมาหลายชั่วอายุคน วันที่ สี่ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบเอ็ด พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวได้เสด็จพระราชดำเนินจากสิงห์บุรีมาถึงวัดชัยโยวรวิหารเมืองอ่างทองวัดโบราณซึ่งไม่ปรากฏปีที่สร้างแต่อย่างใด ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีแห่งวัดระฆังโฆสิตาราม ได้สร้างพระพุทธรูปปางสมาธิองค์ใหญ่ ฉาบปูนไม่ปิดทองไว้กลางแจ้ง ในวันที่สมเด็จพระพุทธเจ้าหลวงได้ทอดพระเนตรพระพุทธรูปองค์นี้ พระองค์ทรงบรรยายถึงลักษณะพระพุทธรูปองค์นี้ไว้สั้นๆว่า หน้าตารูปร่างไม่งาม ปากเหมือนท่านขรัวโตไม่ผิด หลังจากนั้นอีกเก้าปี ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบ สมเด็จพระพุทธเจ้าหลวงได้เสด็จพระราชดำเนินยังวัดนี้อีกครั้ง และได้โปรดให้ซ่อมแซมพระพุทธรูปองค์นี้เนื่องจากก่อนหน้านี้มีการซ่อมแซมโบสถ์และวิหารได้ทำให้พระพุทธรูปพังทลายลง พระองค์จึงโปรดให้พระองค์เจ้าประดิษฐ์วรการช่างปั้นพระพุทธรูปฝีพระหัตถ์ยอดเยี่ยม มาช่วยสร้างพระพุทธรูปขึ้นใหม่ และพระราชทานนามพระพุทธรูปองค์ใหม่นี้ว่า พระมหาพุทธพิมพ์ และสถาปนาวัดชัยโยให้เป็นพระอารามหลวงชื่อวัดชัยโยวรวิหาร จากวัดชัยโยวรวิหารขบวนเรือพระที่นั่งได้เดินทางต่อไปจนถึงเมืองอ่างทอง ซึ่งสมเด็จพระพุทธเจ้าหลวงได้ทรงบรรยายถึงบรรยากาศการค้าขายทางน้ำในขณะนั้นไว้ว่า มีการค้าขายกันอย่างคับคั่ง
ออกจากชโย ล่องลงมาถึงเมืองอ่างทองลงเรือที่ปากคลองซึ่งเป็นตลาดนั้นมีแพหลายหลังและเรือสามวาสองศอกขายของเป็นอันมาก
สำหรับเรือสามวาสองศอกนะครับ ในที่นี้ก็จะหมายถึงเรือประเภทเรือสำปั้นสวน มีความยาวประมาณเจ็ดเมตรเป็นเรือซึ่งต่อขึ้นมาแล้วก็มีขนาดใหญ่กว่าเรือสำปั้นพายที่เราเห็นก็โดยทั่วไปนะครับ ส่วนของหลังคาจะสานด้วยไม้ไผ่แล้วก็พรด้วยชันและน้ำมันยางเพื่อกันฝน เรือประเภทนี้จะขับเคลื่อนด้วยการที่ใช้แจวหัวท้ายนะครับสองแจวส่วนคนแจวท้ายก็จะใช้เท้าบังคับหางเสือในการเลี้ยวเพื่อเปลี่ยนทิศทางด้วยนะครับ เรือสำปั้นสวนเนี่ยจะมีหลังคาพิเศษที่ยื่นออกมาได้เรียกว่าขยาด นะครับยื่นออกมาในเวลาที่แดดร้อนหรือการฝนสำหรับคนแจวที่จะนั่งอยู่ใต้หลังคานั้นนะครับสำหรับเรือประเภทนี้เนี่ย จะใช้ในการบรรทุกผลไม้จากสวนเข้ามาขายตามตลาดน้ำหรือตามเรือนแพซึ่งเป็นแหล่งชุมชน
ต่อจากนั้นพระองค์ได้เสด็จประพาสวัดขุนอินทประมูล วัดอันเก่าแก่อีกแห่งหนึ่งของเมืองอ่างทอง ซึ่งมีองค์พระนอนที่มีขนาดใหญ่อีกองค์หนึ่งประดิษฐานอยู่ และทรงบรรยายความงามขององค์พระนอนแห่งนี้เปรียบเทียบกับพระนอนวัดจักรีของเมืองสิงห์บุรีไว้ในพระราชหัตถเลขาว่า
องค์พระนอนยาวกว่าพระนอนจักรี วัดตามพื้นราบได้เส้นสามวา ถ้าคิดวัดตั้งแต่พระรัศมีไปจนพระบาทได้เส้นห้าวา รูปพระนอนอินทรประมูลนี้ เพรียวมากกว่าพระนอนจักรี ที่พระหัตถ์พระกรก็ตั้งมากแต่พระพักตร์เห็นจะงามกว่าพระนอนจักรี